ทำดีทุกอย่างตกลงกันหมดแล้ว แต่ก็ชวดเงิน2ล้าน5ได้ เคสนี้เกิดอะไรขึ้นเราลืมมองอะไรไป เดี๋ยวคิมเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับมั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับนี่คือรายการอสังหาไม่ปังก็พังกันนะครับจะมาเล่าเคสเหตุการณ์จริงเจ็บจริงได้เงินจริงจากกูรูอสังหาพี่เต๊ะเสียงขายฝากนั่นเองนะครับในวันนี้เนี่ยนะจะมาชวนคุยเรื่องของเคสเคสหนึ่งครับพี่เต๊ะที่แบบว่าทำทุกอย่างดีตามตำราเป๊ะแต่อยู่ดีเหตุการณ์พลิกผันฟ้าผ่าชวดเงิน2ล้านเป็นไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือว่าลูกค้าเนี่ยครับส่งทรัพย์เข้ามาขายฝากเป็นตึกแถว2คูหาถูกไหมครับเขาจะแบ่งเป็นห้องเช่าประมาณ30ห้อง
ก็คือเขาต้องการเอาเงินไปทำอะไรฮะ
ไปปรับปรุงต่อให้เสร็จก็ปรับปรุงราคาไว้
อ๋อแปลว่าเขาจะเอาตึกแถวเนี้ยรีโนเวท เป็นหอพัก
เป็นหอพัก ทำไปแล้วครึ่งหนึ่งแต่ว่ามันขาดเงินประมาณสักน่าจะ1.5 ล้านได้คราวนี้เขาส่งรูปมา
ครับ
ทางพี่เนี่ยไปเองเลยพอดีไปธุระแถวนั้นแล้วก็ขอไปดูเพราะว่าอันดับแรกเลยเรากลัวไม่ตรงปก
อ่า
คือสภาพแย่กว่ารูป พอมันกำลัง renovate อยู่เนี่ยเรามีความกังวลถูกไหม
อืม
แล้วคราวนี้เขาก็บอกว่า ตรงนั้นเนี่ยเขามีตึกแถวที่ทำหอพักอยู่แล้วใน2ตึก
อืม
เราก็ไปดูทรัพย์ถูกไหมก็พาพี่แกก็พาเดินเราก็ดูโอ้โอเคแบ่งเป็นห้องนะ30ห้องแต่ละชั้นแต่ละชั้นเดินจนจบเรียบร้อยครับคราวนี้แล้วก็พี่แล้วไอ้2ตึกที่พี่ทำเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ไหน อันดับแรกเนี่ยเราอยากรู้ว่าเขาจะมีเงินจ่ายจริงไหมมีรายได้จริงไหมอย่างที่เขาพูดถูกไหมแล้วก็เช็คสิ่งที่ลูกค้าบอกเรานิดนึงเขาก็พาเดินไปดูตึกที่1แล้วก็ดูโอ้โอเคลูกค้าก็เช่าประมาณห้องละ
อืม
2,000 3,000 ต่อเดือนก็ดูดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ก็อ่ะขอไปดูอีกตึกหนึ่งแล้วกันมันใกล้ๆนี่เดินถึงก็เดินไปนะครับเดินไปเสร็จปุ๊บดูอยู่ครับ
อ่า
มีผู้หญิงเดินมามาทำอะไร เฮ้ย อ๋อมาดูห้องครับเขาจะขายเหรอ อ๋อไม่ใช่ครับเจ้าของไม่ขายครับ เจ้าของจะขอกู้ คุณเป็นแบงค์เหรอแบงค์ไหน นี่ผู้หญิงพูดนะครับ
ตกใจไหมครับตอนนั้น
ผมก็ตกใจอยู่นิดนึงแต่ว่าเราทำมากว่า10ปีเราก็เอ๊ะเปลี่ยนเกมบ้างเราตอบอย่างเดียวก็เลยงงๆโทษนะครับพี่เป็นใครเป็นเมียเขา
อื
อ้าวงานเข้าซะแล้วเป็นเมียเขา
ม เขาน่าจะคุยกันแล้วหรือเปล่าครับหรือว่าทำไมเขาถึงมาพลิกผันแบบนี้
นะครับ ผมอยู่นี่ไปกับผู้ช่วยและ
อ่า
เจ้าของ
อ่า
ก็คือผู้หญิงบอกว่าเป็นเมียใช่ไหมผู้หญิงอยู่นี่ระยะห่างเขากับผมเนี่ยประมาณ3เมตรผมกับลูกน้อง1เมตรและนี่ก็อีก3เมตร
อ่า ครับ ประมาณ10 เมตร
คือทุกคนได้ยินกันหมดแหละ
อ่า
เราจะจำลองสถานการณ์ทุกคนได้ยินกันหมดครับโหลไปนะมาพี่อ้าวพี่ว่าไง
อ่า
เขาก็ทำหน้าจ่อยๆพี่เจ้าของนะถ้าจ่อยๆก้มๆหน้าตามนั้น
อ่า รู้แล้วไหมรู้แล้วตอนนั้น
รู้แล้วไหมคราวนี้ผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นเมียก็บอกว่าไม่ให้กู้กำลังฟ้องอยู่
อืม
เหตุการณ์ก็เงียบสนิท
ครับ
<laughs> สิทธิ์ใส่หน้านะบอกว่าโอเคครับไม่ให้กู้ก็ไม่ให้กู้ครับแต่ ไม่ต้องการเงินเนอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถามย้ำอีกทีไม่กู้ค่ะกำลังฟ้องอยู่ อันนี้เรื่องจริงหมาดๆเลยครับเราก็โอเคเราก็ไม่อยากปะทะ
อืม
ถูกไหมครับแล้วก็โอเคได้ครับไม่เป็นไรครับไม่กู้ก็ไม่กู้ครับอะไรอย่างเงี้ยผมก็เดินออกมาแล้วมาคุยกับพี่ผู้ชายเจ้าของ
อืม
นะครับ เรียกว่าพี่ชัยแล้วกัน
อืม
พี่ชัยยังไงเนี่ยอ๋ออันเนี้ยเมียผมอะไรอย่างเงี้ยคือเรา หย่ากันคราวนี้ตกลงกันว่าจะชดเชยให้เป็นจำนวนเงินสมมุติว่าดิวมันอะ2.5 ล้านผมอาจจะชดเชยให้500,000นะครับแต่เขาเนี่ยขอ1.5 ล้าน
อืม
ซึ่งมันไม่พอคือผมเอามารีโนเวทประมาณ1.5 ล้านถูกไหมก็อาจจะให้เขาสัก500,000แล้วก็เก็บไว้เผื่อซื้อเฟอร์นิเจอร์ของนี้มันยังตกลงกันไม่ได้
อืมอืม
ว่าจะชดเชยเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ดี
โอเค500,000กับ1.5 ล้านนี่ก็ห่างกันเยอะอยู่
ผมก็ตามสูตร
นะครับ
750,000ได้ไหมคนละครึ่ง
เออเออ
เข้าโครงการรัฐบาลคนละครึ่งนะครับคราวนี้พี่เขาก็ อ่ะครับเดี๋ยวผมลองดูเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองครับ
อืม
นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าผมดูเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมผมก็จะไปซื้อแคชเชียร์เช็ค
อืม
แล้วก็อนุมัติคือเราอนุมัติแล้ว
อืม
ก็จะรับเงินกู้กันพรุ่งนี้เลยคือเราก็ไปทำเคสขายฝากกันพรุ่งนี้เลยนะครับ
อืม โอเค ถ้าสรุปว่าภาพคือว่าพี่คนนี้เนี่ยเขามีรายได้นั่นแหละ จากการทำตึกแถว
ใช่
renovate เป็นหอพักแล้วก็มีค่าเช่าอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้ต้องการจะพัฒนาอีกอันหนึ่งแต่ช็อตไม่มีเงินมานะครับหรือเขาอาจจะกู้ไม่ได้ด้วยเพราะนี้ทำอยู่หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ มันทรัพย์สินเนี่ยมันยังไม่มีรายได้
อ๋อแบงก์ก็มองว่าแหมไม่มีรายได้
มันยังไม่มีรายได้ อย่างก็คือว่าเขาอาจจะมาขอจำนองขายฝากเราในระยะสั้นก่อนประมาณสักปีนึงพอมันมีรายได้แล้วเนี่ยเขาก็กลับไปกู้แบงค์ได้
อืม รีไฟแนนซ์ ก็คือเป็นช่วงรอยต่อระหว่างที่จะรีไฟแนนซ์เป็นของธนาคารจริงๆแต่ว่าช่วงที่แบบต้องการเงินสดต้องการมาสร้างให้เสร็จถ้าไม่เสร็จเดี๋ยวมันอาจเสียหายเยอะกว่าก็ได้นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งของที่แบบว่าคนที่ต้องการใช้เงินช่วงเวลาขณะหนึ่งแล้วก็ขายฝากเนี่ยมันตอบโจทย์เขานะครับอันนี้คือบทเรียนและบทเรียนที่เห็นพี่เต๊ะวันนี้เราพลาดอะไรไป
ครับ ใช่ใช่ จริงๆอันนี้ก็คือว่าตามหลักแล้วเนี่ยนะครับถ้าการจำนองกับขายฝากนะโดยเฉพาะขายฝากนะต้องมีคู่สมรสเนี่ยเซ็นยินยอม
อ่า
เสมือนการขาย
แปลว่าต่อให้ไม่มีชื่อแฟนผู้หญิงเลย ก็ต้องเซ็นยินยอม
จริงๆแล้วผมแบ่งเขาเรียกว่าผมแบ่งสถานะ การโสดสมรสของเมืองไทยไว้3สถานะ
ยังไงฮะ
โสดแท้ๆ
สดแท้ๆ
<laughs> โสดแท้ๆโสดแท้ๆ
ครับมีไม่แท้ด้วยเหรอ
แล้วก็มี จดทะเบียน
อ่า
มีบุตรถูกไหมก็ชัดเจนหรือจดทะเบียนไม่มีบุตรก็ชัดเจน
อ่า อืมใช่ ก็จะจดทะเบียนแล้วตามกฎหมาย
แต่คราวนี้ไม่จดทะเบียนแต่มีบุตร
เออ ใช่มันมีเคสนี้ด้วยอะแล้วยังไงฮะอย่างนี้
เคสนี้แต่เคสนี้สมมุติว่าถ้าผมทราบถูกไหมถ้าผมทราบถูกไหมผมก็จะขอให้ คู่สมรสเนี่ยแม่ของลูกเนี่ย
อืม
ก็คือมาเซ็นยินยอมคู่สมรสให้
อ่า
ถือว่าเพราะว่าเฮ้ยอย่างนี้ครับมันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นเรื่องมรดก
อ๋อ
มันเป็นสินสมรสถึงแม้คุณไม่จดทะเบียนเนี่ยแต่ทางพฤตินัยคุณอยู่ด้วยกัน
อ่า
คุณอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาและมีบุตร
ครับ
เนี่ยครับแล้วก็ป้องกันปัญหาเอาไว้
แต่ว่าแล้วถ้าแบบมีเมียแต่ไม่จดทะเบียนล่ะมันจะเข้าเกณฑ์ไหนฮะ
คราวนี้มันก็กลางๆเราอาจจะไม่รู้แต่ถ้าเรารู้เราก็ขอให้เขามาเซ็นยินยอม
อ่า
ถ้าเรารู้นะเราก็ต้องสัมภาษณ์กันตรงๆหรือว่าบางทีเวลาเราไป visit บ้านหรือบ้านที่เขาอยู่หรือดูจากเอกสารทะเบียนบ้านนะครับมันจะเห็นรายชื่อคนเราก็ต้องถามทีละคน
อืมอืม อืมอืม อืม
ว่าคือใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แปลว่านักขายฝากรุ่นใหม่เนาะอย่าลืมเรื่องพวกนี้นะเรื่องความสัมพันธ์เกี่ยวกับถ้าเป็นลูกนะเป็นเรื่องของมรดกเนาะแต่เป็นภรรยาก็จะเป็นทรัพย์สินสมรสอะไรแบบนี้มันจะมีความพัวพันเลยถ้าเขาฟ้องเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปถอยถอนอายัดได้
ต้องบอกว่ามี case study เล่าให้ฟังก็คือวันนั้นเนี่ยผมเป็นนายหน้านะพาลูกค้าไปรับขายฝากที่กรมที่ดินเขาก็บอกว่าโสดครับ
อ่า อ่า อืม อืม
โสดครับพอพลิกทะเบียนบ้านปุ๊บ มีชื่อเขาแล้วก็มีชื่อลูก
อืม
แล้วก็เขาเป็นคุณพ่อ
อ่าชัดเจนบิดาคือบิดาเลยนะ
ปีดาเลยเจ้าหน้าที่บอกโสดยังไงคะ
เออ
ปาดเหงื่อ เจ้าหน้าที่ไม่ยอมจดให้ครับ
ว้าวสำคัญมากนะบางคนไม่รู้เลยเนาะ
แล้วผมเป็นนายหน้าเนอะทรัพย์นั้น20 ล้าน
แห้งเลย
20 ล้านค่าปรับสูง 5% 1 ล้าน
อืม
กำลังจะหายไป
ครับ
ครับ ด้วยประสบการณ์เรา
อืม
ถูกไหมครับขอคุยกับหัวหน้าครับ
อืม อืม
นะครับสมมติถ้าเป็นเคสนี้นะครับทวนนะก็คือว่า
อืม
อยู่กินกันฉันสามีภรรยาแล้วก็มีบุตร
อืม
ถูกไหมครับ หรือว่าถ้าตอนนี้แยกกันอยู่แล้วของเขาเป็นเคสที่แยกกันอยู่แล้ว
อืม
นะครับเป็นเคสที่แยกกันอยู่แล้วเนี่ย ก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.ถ้ายังอยู่กินกันฉันสามีภรรยาก็ต้องให้ภรรยาเนี่ยเซ็นยินยอมคู่สมรสมาด้วย
ครับ
แต่ถ้าแยกกันอยู่แล้วก็ไปที่สน.ไปลงบันทึกประจำวันไว้ว่าเคยอยู่กินกันฉันสามีภรรยากับคนนี้ณปัจจุบันแยกกันอยู่แล้วเพื่อเคลียร์เรื่องสินสมรสนะครับ
อืม อืมครับ
โชคดีครับ เคสนั้นเป็นกรมที่ดินลาดกระบัง
อืม
ซึ่งอยู่ติดกับสน.
อืมคุยกันเรื่องอะไร
ลาดกระบัง ก็เดินออกจากกรมที่ดินเลี้ยวเข้าสน.ทันที
อืม
นะครับแล้วก็เดินกลับมาทำธุรกรรมต่อ
อืม
นะครับก็จบแบบ happy ending
อ่าเพราะพวกนี้มันไกล่เกลี่ยกันได้มันจัดการกันได้ถูกไหม
ในเคสนั้นนะ มันจัดการกันได้แล้วมันก็อยู่ใกล้ๆกันด้วย
อ่าโอเคนี่คือบทเรียนแบบนายหน้าหรือว่าคนที่ทำขายฝากนะครับก็คือในวงการนี้เนี่ยเงินมันก็ได้จริงนะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบลอยมานะบางเคสก็ง่ายมันก็ยาก
นะครับ ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าเรามีความรู้เนี่ยไปทำซ้ำๆได้อย่างต่อเนื่องนะครับนี่ขอบคุณพี่เต้ที่มาเล่าเคสให้ฟังแล้วถ้าอยากจะรู้เรื่องขายฝากล่ะเนี่ยทำไงบ้างฮะ
ใช่ครับ นะครับผมก็จะมีคอร์สนะวันที่ 9 และ 10 กันยายนนี้นะครับในคอร์สเนี่ยเราก็จะสอนตั้งแต่ basic การรับจำนองและขายฝากนะครับว่าเราต้องให้ยอดเท่าไหร่นะครับรายได้มีแบบไหนนะครับถึงแม้เราไม่มีทุนนะเราก็เป็นนายหน้าได้
อืม
รับค่าคอมงามๆ
ก็เป็นอาชีพหนึ่งเลยนะฮะที่ก็ทำเงินเหมือนในหน้าอสังหาริมทรัพย์แต่ว่านี่คืออีกรูปแบบหนึ่งแต่ว่าอสังหาเนี่ยมันก็ไม่ใช่จะต้องเลือกนะว่าจะเอาขายฝากหรือจะขายทรัพย์บางครั้งมันขายทรัพย์ก็ได้นะมันแล้วแต่ว่าจังหวัดนั้นเนี่ยมันเหมาะกับอะไรแบบไหนนะครับแต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในทางเลือกถ้าใครเป็นนายหน้าอยู่แล้วขายทรัพย์อยู่แล้วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกทางทำเงินก็ได้เช่นกัน
นะครับ ใช่ใช่ ใช่ อืม ใช่ ใช่ครับก็ได้ช่วยลูกค้าบางทีลูกค้ามาฝากขายเนี่ยมันเป็นจังหวะไม่ดีที่ขายไม่ได้แต่ลูกค้าไม่ความจำเป็นต้องใช้เงินแล้ว
อืม อืม
ก็เอามาจำนองไว้ก่อนบางทีทรัพย์เขา20ล้านเขาอาจจะต้องการเงินแค่5ล้านก็มาจำนองไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับก็ได้ช่วยลูกค้าด้วย
แล้วก็ได้ตังค์มาใช้ด้วย
ใช่
วันนี้ขอบคุณพี่เต๊กที่มาเล่าให้ฟังนะครับในครั้งหน้าเนี่ยนะต้องสรุปก่อนเลยว่าเคสนี้
เคสเรา
ปังหรือพัง
เคสเนี้ยพังไว้เป็นท่าครับ
โอ
เพราะว่าถ้าทุกอย่างโอเคอีกวันก็รับตังค์แล้วนะครับแต่ตอนนี้เขาก็กำลังจะกู้กลับมาให้มันเป็นปังได้แล้วก็สงสารเขาอะนะก็ลองเจรจากันดูอาจจะเข้าโครงการคนละครึ่ง
้ อาจจะปังก็ได้ได้ตังค์ไปกินเป็นหลักล้านได้เลยนะครับก็กี้ก็มีเท่านี้นะขอบคุณทุกคนนะฟังจนจบนะแล้วถ้าคลิปหน้ามีอะไรลองดูกันว่าเทปต่อไปจะปังหรือพังสวัสดีทุกคนครับ
แบ่งๆกัน ได้ครับ ครับผม ครับผม
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ